กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี Fc เบิร์ดทุกท่านเด้อบ่ว่าอยู่ไทยอยู่ลาวต่างประเทศเนาะ ลงคลิปซ่าคลิปสวยก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อบ่ทวงบ่ทันเห็นอะไรแม่น้องแก้มบุ๋มยังเกี่ยวข้าวอยู่พี่น้องเอ้ย ข้าวก็ สิซ่าแน่เนาะเพราะว่าเผื่อแล่นเมื่อลงคลิปลงหยังอยู่เฮือนอยู่ซ่านบ่แหละมันบ่มีสัญญาณนะนี่ สบายดีเบิดทุกหม่องทุกบ่อนยังหน้าซองไห้พี่น้องเอ้ยข้าวกับบ่งามดอก เป็นองปอกแปลกๆ คันบอกเกี่ยวคือยังแนมเห็นห่วงเนาะ บรรยากาศเมื่อนี่ก็เอาเอาเขาเจ้าว่าพ้นสิตกจังว่า ทั้งสิเกี่ยวทั้งสิคนพี่น้องเอ้ย แล้วก็มีแบบญาติพี่น้องมาซอยแน่เพิ่นก็ สิหาคนนี่แหละพี่น้องเอ้ย คันเพิ่นบ่มาซอยก็ยังบ่ได้สำนีซ้ำคันสิเกี่ยวแต่แม่น้องแก้มบุ๋มกับพ่อน้องแก้มบุ๋มก็บ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย เมื่อยแห้งลาย สาวงาบสาวเงย ยังหน้าซองไห้บ่ฮู้ว่าสิแล้วหรือบ่เนาะมื้อนี้เนาะบุกเป็นบุกเลย เพราะว่าย่านพ้นตกวันศิลนี่เด้ป้า พี่น้องเอ้ยเจ้าน้ำผ้าน้ำพลเด้ ยามนี่ก็พ้น พ้นสิตกวันศิลนี่แหล้วเขาเจ้าว่าว่าวันศิลนี่ มื้ออื่นบ่ มันสิ
ตกมื้ออื่นในวันศิล
นะ มื้ออื่นก็สิฮื้อยามมื้อเช้าหั้นนะ คันนั้นมันสิทันเนาะ
ถ้ามันทันก็หูยามบ่เช้าเกี่ยวโจ้ซะก่อน
เออเออโว้ยสิบ่แล้วบ่มื้อนี้เอาบ่ได้โจ้ได้เจ๊เอาเกี่ยว อุ้ย
คันมาแล้วนั่นหว่า
เออ
เขาเรียกว่าอันฝนจะคืนมันฝนเนาะ
แม่นบ่ได้คนได้ สบายดีพี่น้อง เกี่ยวข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย สุขุสุคนสุมงสุบอนเนาะ
เด้อยับมาพี่เลย มาจ้ะ
เพราะว่ายังบ่แล้วเขาแล้วนะพี่น้องเอ้ยลงคลิปซ่าคลิปสวยก็ บางเบอร์ก็ลงดำคลิปกันไว้บ่มีเวลาสิเมื่อลงคลิป เพราะมันร้อนมันล้นเนาะ มันแดด
นับมาวัด
แดดแท้แดดว่าพี่น้อง มันอากาศพันครึ้มแม่นี่ก็ค่ายอยู่ทุกวันเนาะ
อืมอืม
ข้าวมันมันอยากเป็นผ้าอากาศปีนี้
เข้าคือ
เขาคือปีกายนี่เนาะ
อืม
ปีนี้เขาเป็นผ้า
แม่นฮะ
บ่ได้ซีดยาจักเทื่อ
โอ้
ปีกายนี่พอน้องแกบุมซีดปีนี้บ่ได้ซีดเลย คันเฮาดำแล้วนะเฮาซีดนะไผได้
แม่นเลย ไปฉีดยา
ปีนี้แบบว่ามันยากเลยพี่น้องมัน ยากแน่ปีนี้นะมันบ่คือปีกายนี่เนาะ
โอ้มันมาจากมันนะโหมันว่า
หักได้หมดงามก็โอ้ยเลย
จุ่มจุ่มได้บ่ให้แกงได้บาท มันออกวังดึงนี่เจ้าว่าเฮาได้เงินบ่เฮาแกงนี่ฮะ
ครับผม ว่าเรื่องเฮ็ดปวกไปนอนนะพัน พันไปหาเฮ็ดปวกบ่ได้
หายแล้วพัน
ไผกับบ้านเฮาก็ได้หลายได้เฮ็ดปวกนะ
ได้
ไผก็ได้เฮ็ดปวกนั่น
ในบ้านเฮานี้
เออบ่บ้านเฮาพุ่น
บ่
เออ
หน้าบ้านฮะ
อันนั้นมันก็ออกทางเฮาก็ได้
ทั้งเฮากับพ้นมาบาดนี้ออก
เออเอาเอา
อืม
ถ้ามันแห้งได้นี่บ่ออกดอก
คือการเห็น
มันแห้งแล้วนี่บ่ออกแล้ว
ของขยองก็ออกก็แห้งเขาได้บ้านเฮาก็ได้บ่หลาย
เออ อันเคยได้แต่หัวปีน่ะไปหาบังโลด
แล้วก็ได้บ้านแล้วก็มันพระเจ้าพูดบ้าน
พ้นแห้งได้
โอ
มือ้ก่อนน่ะพ้นแห้งแห้งมือหูมือตาจะสิบ่ขึ้นเขาได้อึ่งเด้
เออเออเออ โอ้แต่พอ
เพราะว่าบ้านเฮาผมบ่มีพ้น
อืม
ถ้าว่าพ้นทางนี้ก็แห้งซะดอก
อืม
ว่าพื้นเฮ็ดพี่น้องจ้า
ไหน
ว่าพื้นเฮ็ดปวก ทางบ้านป่าน่ะออก
เฮานงานดองก็เข้ามาอีกเลย
ดองภายดอง
ดองลูกพระกองขยองแล้ว
อืม
ฮัดเข้ามาเลยดองแอบ แอนลูกบักสวดเด้ หาลูกพง
เออ
มันเอาผัวก่อน
เออเออ
เมื่อยก่อนอ้าย
อืม
ก่อนกันยัง
อืม
อีออนกันยัง
อืม
มันเอาก่อนอีน้องเอาก่อน
อืม น้องแล้วผัวก่อน ได้จะคนนะเขาบอกถูก
สาม
เออ
เอาจับตานี่กับคนหนึ่ง
อีตาไหน
อีตาน้องเคยตาสันนี่เหรอ
เออ
ก็เหลือง
เออเออได้คนหนึ่งบอก
แล้วคนหนึ่งใช่
เออเอาผัวอีสาน
อืม
อีสานสายนะเก้า
อืม
เออ ส่งบักชัว เจ้าคุณนาย
อืม
นั่นเมตตา
อืม
ถามน้องนะฉัน ขานคำขาน คำขานแขนชุดชุดแขนเนี่ย
อืม
เออแขนซะก่อนจะได้ชุด
อืม
ชุดกุหลาบอืม ชุดบ่ผมพัน
โอ้โอ้ยตาอิ่ม
เออ เออเอาบักอื่น ลูกลุงอ้วน
เมื่อยหลายพี่น้องจ๋า เมื่อยหลาย เมื่อยแห้งเหือย่อยเหือย่างเนาะ เกี่ยวข้าวหน้าปังพี่น้องไผบ่มีหน้าปังก็บ่ต้องเฮ็ดเด้อ เพราะว่ายามนี่มันแดด เห็นว่าคึมนั่นนี่ก็เหือย่อยเหือย่างเนาะ เอ้าอลีใด พ้นสิตกแห้งมาจาก
อะไร
ห้ามข้าวแม่น้องแก้มบุ๋มกับพ่อแห้งอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย จักเศษแนวใดเด้ บุกอ่างทางมโนเลยเดียวนี่ เอาละพี่น้องเอ้ยคลิป ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย ลายหูลายตากัน
ไปดำหน้าดอก
แม่น
ไม่กินข้าวกินน้ำ
อืม นี่ตาที่สุด มันก็เคยขาดชีวิตก็หมด เคยอึดก็อึดนะ
โอ้เป็นที่เป็นเป็นห้องตัวเอง
มันครับมาถึง มาเลยเบิ่งเขาจะอยากซื้อเขาจะบอกขายนั้น
อืม
เขาคิดใส่ตัวเองบ่มีขนาด
อืม
นะ
แม่นแล้ว
ถ้ามันลายใช่ได้เจ้าวันอะไร
อืมเจ้าของมือใช่อืม
หืม
อืม เขาก็มือช่วยจะมีแหวนเนาะ
เขาบูเงิน
เขามีเงินเขาซื้อเอา
นอกปลาสำเนียง ตัวเขาเจ้าหา ตัวเขาหาตัวเขาเจ้าหาเฮา เฮาสิเฮ็ดสวน งานจะเบิ่งแต่งานบ่เช้า คนเฮาเล่น ลูกมันเข้าเฮ็ดเป็ดเฮ็ดเข้า เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน อ๋อไปเฮ็ดกินแน่นั่นจะต้องไปตีนนะ ยินเขาน่ะ
เห็ดงานเขาก็แต่งโคกไหมลูกมาเล่นลูกชาวบ้านก็ได้เอา
อืม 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 อืมเรื่องพูด ยามมื้อเช้า เขาล้างหน้าล้างตากินข้าวกินน้ำเขาเอาข้าวหายถูกข้ามเลยมา เจ้าเขาที่หนึ่งชิ้นมาป้าสำเนียง
อืม
เจ้าข้าได้ลุงหนึ่ง น้ำห้างเลยอันนี้ก็เลย
แม่ว่านี่ก็เห็นแล้วนี่
ทางเขามืดเลยเขาบ่มืดเนาะ
อืม อืม ทุกแล้วนี่ แค่นี้ถึงเลยใช่
เออมีเวลาไปหนึ่งนั่น
อืม
ไม่ได้ไปใช้จะหนึ่ง
พี่น้องคลิปแม่เฮาก็เสียมลาพาจากแล้วพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่น้องแก้มบุ๋มเด้อป้าลุงเอ้ย ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆสบายดี